โจทย์ข้อนี้นะครับ ตัวโจทย์กำหนดลำดับเลขคณิตมาให้ อย่างที่บอกไปนะครับ เมื่อโจทย์กำหนดลำดับเลขคณิต สิ่งแรกที่นักเรียนควรจะหา ถ้าหาได้ ก็คือ ผลต่างร่วมนะครับ หรือก็คือค่า d นั่นเอง คราวนี้เนี่ยวิธีการหาค่า d เนี่ยตามตำราแล้วนะครับ มันจะเกิดมาจากการนำพจน์หลังลบด้วยพจน์หน้าที่อยู่ติดกันของลำดับเลขคณิต แต่คราวนี้นะครับ นักเรียนลองสังเกตตัวโจทย์ที่เขากำหนดให้เนี่ย จะสังเกตว่าตัวโจทย์นั้นเขาไม่ได้บอกพจน์ที่อยู่ติดกันมา เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เขาให้พจน์ที่ เก้า กับพจน์ที่ สิบเจ็ด มานะครับ ซึ่งพจน์ที่ เก้า มีค่าเป็น สามสิบห้า แล้วก็พจน์ที่ สิบเจ็ด เนี่ยมีค่าเป็น ห้าสิบเอ็ด นะครับ คราวนี้เราจะหาผลต่างร่วมได้อย่างไรนะครับ ในเมื่อสองพจน์นี้ไม่ใช่พจน์ที่อยู่ติดกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรานำสองพจน์นี้มาลบกันเนี่ยนะครับ ก็คือเอาพจน์ที่ สิบเจ็ด ตั้งนะครับ ลบด้วยพจน์ที่ เก้า สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรนะครับ ลองสังเกตดูว่า พจน์ที่ สิบเจ็ด กับพจน์ที่ เก้า เนี่ย มันมีระยะห่างกันอยู่ทั้งหมด แปด พจน์ใช่ไหมครับ ดังนั้นเมื่อมันห่างกัน แปด พจน์ แล้วเรานำมาลบกัน สิ่งที่ได้นะครับ ก็จะมีค่าเป็น แปด ดี นะครับ ห่าง แปด พจน์ก็ได้ลบกันก็ได้ แปด ดี นะครับ จากนั้นก็แทนค่าใส่ไปเลยนะครับ พจน์ที่ สิบเจ็ด เนี่ยคือ ห้าสิบเอ็ด พจน์ที่ เก้า ก็คือ สามสิบห้า จะมีค่าเท่ากับ แปด ดี จากนั้นนะครับ ห้าสิบเอ็ด ลบด้วย สามสิบห้า จะเท่ากับ สิบหก สิบหก เท่ากับ แปด ดี นำ แปด ไปหารจะได้ d มีค่าเท่ากับ สอง นะครับ อ่า ถึงตรงนี้เราหาค่า d ได้แล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของคำถามกัน คำถามของโจทย์นะครับ โจทย์อยากทราบผลบวกของพจน์ที่ เจ็ด ถึงพจน์ที่ สิบห้า จะสังเกตนะครับว่าข้อนี้ไม่ได้หาผลบวกตั้งแต่พจน์แรก แต่ผลบวกนี้จะไปเริ่มที่พจน์ที่ เจ็ด นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือเหมือนกับเขาอยากให้เราเอาพจน์ที่ เจ็ด บวกพจน์ที่ แปด บวกพจน์ที่ เก้า บวกไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ สิบห้า นั่นเอง คราวนี้เนี่ยในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าเราถามกันเล่นๆก่อนว่าตั้งแต่พจน์ที่ เจ็ด ถึงพจน์ที่ สิบห้า เนี่ยมันมีทั้งหมดกี่พจน์ ถ้าใครตอบ แปด พจน์ ครูอยากให้ลองใช้ การนับโดยการนับด้วยนิ้วดูก่อนนะครับ โดยให้พจน์แรกเนี่ยตัวแรกเนี่ยเป็นพจน์ที่ เจ็ด แล้วลองนับด้วยนิ้วดู เห็นไหมครับว่าเราจะได้ทั้งหมด เก้า พจน์ นั่นแสดงว่าตรงนี้นะครับ พจน์ที่ เจ็ด ถึงพจน์ที่ สิบห้า มันจะมีทั้งหมด เก้า พจน์ นะครับ ดังนั้นนะครับ เราก็ต้องหาผลบวกทั้งหมด เก้า พจน์นั่นเอง โดยกำหนดให้ตัวแรกเป็นพจน์ที่ เจ็ด และตัวสุดท้ายนะครับ เป็นพจน์ที่ สิบห้า ก็คือพจน์ที่ เก้า นั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้จะทำยังไงนะครับ วิธีการนี้นะครับ เราจะหาตัวแรกก่อนก็คือพจน์ที่ เจ็ด ตามที่โจทย์เขาต้องการ เราจะหาพจน์ที่ เจ็ด แล้วเรามาดูสิครับว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จะสังเกตว่าเรามีพจน์ที่ เก้า พจน์ที่ เก้า เนี่ยมันมากกว่าพจน์ที่ เจ็ด สอง พจน์ใช่ไหม ดังนั้นการที่เราจะหาพจน์ที่ เจ็ด เนี่ยเราก็สามารถนำ พจน์ที่ เก้า ลบด้วย สอง ดี ได้เลยนะครับ แบบนี้จะเร็วกว่านะครับ จะได้เป็น เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบห้า ลบด้วย สอง คูณ สอง นะครับ ก็จะได้เป็น เอ เจ็ด เท่ากับ สามสิบเอ็ด นั่นเอง กรณีเดียวกันครับ เราจะหาพจน์ที่ สิบห้า ซึ่งเป็นพจน์สุดท้ายที่โจทย์เขาต้องการนะครับ ก็จะเท่ากับ เรามีพจน์ที่ สิบเจ็ด ซึ่งมากกว่าพจน์ที่ สิบห้า สอง พจน์นะครับ เราก็จะเอาพจน์ที่ สิบเจ็ด ลบด้วย สอง ดี เพื่อให้มันกลายเป็นพจน์ที่ สิบห้า นะครับ อ่ะ แทนค่าลงไปเป็น ห้าสิบเอ็ด ลบด้วย สอง คูณ สอง ก็จะเท่ากับ ห้าสิบเอ็ด ลบด้วย สี่ คำตอบก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด นั่นเอง นี่คือพจน์ที่ สิบห้า อ่ะ ณ ตอนนี้นะครับ เราได้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายมาแล้วนะครับ ต่อไป เราก็จะมาใช้สูตรหาผลรวมนะครับ ตั้งแต่พจน์ที่ เจ็ด ถึงพจน์ที่ สิบห้า กันเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ เรารู้ตัวแรกกับตัวสุดท้ายนะครับ เราจะใช้สูตรอนุกรมเลขคณิตแบบสั้นนะครับ ก็คือ เอส เอ็น เท่ากับ n ส่วน สอง คูณ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น คราวนี้นะครับ คุณครูเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับโจทย์ข้อนี้มันมีความพิเศษอยู่ที่จากสูตรเนี่ย เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ก็จริงนะครับ เราสามารถให้ความหมายใหม่ได้เป็นตัวแรกบวกตัวสุดท้ายก็ได้นะครับ ดังนั้น เราก็จะให้ตัวแรกของเราก็คือพจน์ที่ เจ็ด และตัวสุดท้ายของเราก็คือพจน์ที่ สิบห้า นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น A เจ็ด บวก A สิบห้า นะครับ แทนค่าไปเลยก็ได้นะครับ เป็น สามสิบเอ็ด บวก สี่สิบเจ็ด ต่อไป n ส่วนสองนะครับ n คือจำนวนพจน์นะครับ ที่คุณครูให้นับนิ้วไปนะครับ จะได้ทั้งหมด เก้า พจน์ แล้วก็ส่วนด้วยสองนั่นเองนะครับ ตรงนี้เราติดไว้เป็น เอส เอ็น ปกติแล้วกัน บรรทัดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เอส เอ็น เท่ากับ เก้า ส่วนสอง คูณด้วย เจ็ดสิบแปด จากนั้นนะครับจะเห็นว่าสองเนี่ยสามารถตัดทอนกับ เจ็ดสิบแปด ได้นะครับ ก็จะเหลือ สามสิบเก้า จากนั้นนะครับในบรรทัดต่อไปเราจะเอา เก้า คูณด้วย สามสิบเก้า นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้เป็น สามร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเอง